งานเยอะเงินแยะ จัดสรรเวลาและคนให้ลงตัว รับรองว่าสำเร็จได้ชัวร์ๆค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอาจารย์นิสากันนะคะ วันนี้อาจารย์มาทำนายดวงชะตาสำหรับท่านที่เกิดวันอาทิตย์ในช่วงวันที่ 3-9 สิงหาคมนี้ค่ะ สำหรับเรื่องแรกเป็นเรื่องของการเงิน ในช่วงนี้สภาพการเงินของคุณจะดีขึ้น หลังจากที่รู้สึกว่าติดขัดฝืดมาก่อนหน้านี้นะคะ ซึ่งมันจะดีจากความขยันภาคเพียรของคุณนั่นเองค่ะ ขยันไปขายของทำยอดไลฟ์สดต่างๆนะ คุณก็จะได้ยอดขายได้ออเดอร์เข้ามา ลูกค้าที่เคยหายไปนะคะ ก็เริ่มกลับมาจากการที่คุณขยันลงโฆษณาทำการตลาดนี่แหละ และสำหรับท่านที่รอลูกหนี้มาใช้หนี้นะคะ หรือเงินค้างเก่าๆที่ยังเก็บไม่ได้ในช่วงนี้ขยันทวงถามนิดนึงนะ แล้วคุณจะได้เงินจากลูกหนี้กลับคืนค่ะ ในเรื่องของการงานในช่วงนี้ดาวอังคารเจ้าเรือนกัมมะก็คือการงานโยกหน้าแก่ดวงชะตา แล้วยังได้ตำแหน่งมหาจักรด้วยนะคะ มหาจักรฟักตัวให้เป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันโฉงเฉง นั่นแปลว่าในช่วงนี้นะยิ่งคุณขยันสู้ลุยแบบสุดชีวิตสุดกำลังนะคะ คุณก็จะยิ่งทำงานได้สำเร็จปิดการขายเจรจาติดต่อต่างๆสำเร็จราบรื่นเพราะความขยันของคุณนี่แหละใครที่ไลฟ์สดขายสินค้าหรือว่าทำคลิปต่างๆ จากเคยลงเพียงแค่ 2-3 คลิปต่อวัน คุณก็ขยันลงเป็น 5-6 คลิป 7 คลิปไปเลยนะคะ ยิ่งทำให้คนเห็นโฆษณาของคุณเห็นคลิปของคุณ ก็จะมีลูกค้ามีออเดอร์เข้ามามากยิ่งขึ้นค่ะพูดง่ายๆว่าช่วงนี้ขยันแล้วรวยสู้แล้วรวยนั่นเองนะคะ และในช่วงนี้คุณก็มีงานที่จะต้องทำหลายเรื่องเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นจะต้องวางแผนจัดสรรหาคนมาช่วยให้ดีนะ ไม่ว่าจะเป็นลูกน้องบริวารนะคะ แบ่งหน้าที่กระจายงานกระจายความรับผิดชอบ แล้วคุณก็จะมีตัวช่วยทำงานเป็นทีม คุณจะได้มีแรงมีพลังสู้ไปด้วยกัน ประสบความสำเร็จไปด้วยกันค่ะ ในเรื่องของความรักสำหรับท่านที่มีคู่มีคนรักอยู่แล้ว ในช่วงนี้คุณเหนื่อยกับงานและภาระหน้าที่มากมาย ก็เลยไม่ค่อยมีเวลาที่จะมาสวีทหวานแหววกับคนรักสักเท่าไหร่นะคะ แต่อยากให้คุณดูแลเอาใจใส่ในเรื่องสุขภาพของกันและกันนะ จะได้แข็งแรงมีสุขภาพดี พร้อมลุยกับงานไปด้วยกันค่ะ ในส่วนของคนโสดในช่วงนี้แค่คุณทำงานคุณก็เหนื่อยจนแทบจะไม่มีเวลาพักอยู่แล้ว จะเอาเวลาที่ไหนมาคิดเรื่องรักนะคะ เพราะฉะนั้นพักเรื่องรักแล้วหันมาลุยกับงานก่อนดีกว่า ในเรื่องของสุขภาพในช่วงนี้จะต้องระวังในเรื่องของระบบฮอร์โมน ระบบภูมิคุ้มกันที่มีความแปรปรวนนะคะ คุณจึงต้องดูแลสุขภาพกายและสุขภาพใจให้ดี ทั้งในเรื่องของอาหารการกินการออกกำลังกายการพักผ่อนนอนหลับ เวลาที่คุณนอนหลับนั้น แม้จะเป็นช่วงเวลาสั้นๆ แต่ถ้าคุณหลับสนิทหลับลึกนะคะ ก็จะทำให้สมองได้พักผ่อนเต็มที่ แล้วเวลาที่ตื่นมาคุณก็จะรู้สึกเฟรชทำงานทั้งวันก็จะรู้สึกไม่ง่วงไม่เพลียนะคะ เพราะฉะนั้นจะต้องใส่ใจในเรื่องของการพักผ่อนและการดูแลตัวเองให้ดียิ่งขึ้นค่ะ ในส่วนของมงคลเสริม เมื่อในช่วงนี้คุณจะต้องติดต่อเจรจาพบปะ ทั้งการทำการค้าการธุรกิจไลฟ์สดขายสินค้าต่างๆ เพราะฉะนั้นมงคลเสริมที่สำคัญต้องเกี่ยวกับปากและคำพูดนะคะ อาจารย์จึงขอแนะนำสีผึ้งฟันธงของท่านอาจารย์ลักษณ์โหราธิบดีนะคะ อันนี้จะเป็นสีผึ้งโหราธิบดี ตลับก็จะเป็นรูปหน้าของท่านอาจารย์ลักษณ์โหราธิบดีเลยนะคะ นี่เท่ๆแบบนี้ อันนี้เป็นตลับแบบเรดบอลนะ เท่สุดๆเลยนะคะ เวลาพกไปไหนแล้วดูดีดูแพงมากๆเลยนะคะ แล้วด้านในนี่ด้านในจะเป็นสีผึ้งที่หุงกวนล่าสุดนะ หอมมากๆเลยนะคะ แล้วก็ใส่ชนวนมวลสารสีผึ้งของครูบาอาจารย์จากทั่วประเทศเลย เรียกง่ายๆว่าสีผึ้งเกจิดังๆ มาอยู่ในตลับนี้แล้วนะ แบบที่คุณจับต้องได้สามารถบูชาได้ในราคาที่ไม่แพงด้วยนะคะ คุณมีตลับนี้ตลับเดียวนะ คุ้มสุดๆเลยนะคะ เวลาที่จะทาก่อนไปติดต่อเจรจาพบปะลูกค้า ก็จะนำมาซึ่งนะเมตตานะ เวลาที่คุณไปพูดคุยกับใครนะ เขาก็จะเอ็นดูเมตตาซื้อง่ายขายคล่องบังเกิดโชคลาภเงินทองเข้าตัวนะคะสำหรับวันนี้อาจารย์นิสาก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ กลับมาพบกับพวกเราทีมโหราศิษย์ฟันธงกับการพยากรณ์ดวงรายสัปดาห์แบบนี้ได้ในทุกๆสัปดาห์เลยนะคะ แล้วกลับมาพบกับอาจารย์ใหม่ในโอกาสหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ